สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดามโนยอดบีค่ะ เรามาพบกับรายการวิทยาศาสตร์วันนี้ในอดีตอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งรายการนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไคส์ ทอมบอ ค้นพบดาวพลูโตเป็นครั้งแรก แม้วันนี้มันจะเป็นอดีตดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะ สมัยก่อนระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์ทั้งสิ้น 8 ดวง คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน กระทั่งเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1930 ไคส์ ทอมบอ หนุ่มอเมริกันวัย 24 ปี ที่มีฐานะยากจน แต่ฝันอยากจะเป็นนักดาราศาสตร์ ได้ค้นพบดาวเคราะห์ดวงน้อยโดยบังเอิญ ขณะสำรวจท้องฟ้าที่หอดูดาววูเวน ซึ่งต่อมาถูกตั้งชื่อว่าดาวพลูโต และกลายเป็นดาวเคราะห์อันดับที่ 9 ของระบบสุริยะ น้องเล็กของระบบสุริยะมีขนาดเล็กมาก ด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยเพียง 2,368 กิโลเมตร วงโคจรของดาวพลูโตก็แปลกกว่าชาวบ้าน คือโคจรเป็นวงรี เอียงจากระนาบสุริยะวิถีไปมากถึง 17 องศา มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ -230 องศาเซลเซียส ทว่า 75 ปีผ่านไป หลังจากทอมบอเสียชีวิต ดาวพลูโตถูกลดฐานะเป็นเพียงอดีตดาวเคราะห์ดวงที่ 9 เมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบวัตถุในอากาศที่อยู่ไกลจากดาวพลูโตออกไปอีกเป็นจำนวนมาก สุดท้ายจึงนิยามคำว่าดาวเคราะห์ขึ้นมาใหม่ ด้วยเหตุนี้เองในปี 2005 สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลจึงตัดสินใจลดสถานะดาวพลูโตลง ทำเป็นดาวเคราะห์แคระอย่างเป็นทางการ ทำให้ระบบสุริยะเหลือเพียง 8 ดวงเท่านั้น
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชมเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมได้ชมแล้วได้รับสาระความรู้ต่างๆมากมาย อีกทั้งยังได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตอีกใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ